สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันเสาร์นะคะ ตอนนี้แอดมินอยู่ที่สะพานปลาจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ สะพานนี้สร้างเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า นะคะ เป็นจุดอีกจุดหนึ่งที่น่าท่องเที่ยวของแม่ฮ่องสอน แต่เราจะต้องจอดรถไว้ข้างนอกนะคะ เป็นอุทยานแห่งชาติถ้ำปลาค่ะ อุทยานแห่งชาติถ้ำ ถ้ำปลานะคะ ก็จะมีสะพาน เมื่อกี้เราแวะซื้ออาหารมาให้ปลาละค่ะ ก็วันนี้อากาศแจ่มใสค่ะ ฟ้าสวยเริ่มมาละ ตรงนี้จะเป็นน้ำที่ไหลออกมาจากถ้ำนะคะ แล้วก็มีปลาไม่รู้ว่า
เนี่ยเนี่ยปลา
เห็นไหม
ว้าวปลาตัวใหญ่มาก
นะคะ ใช่เนี่ยค่ะ เยอะแยะเลยค่ะ
เอานี่นี่นี่
นี่ค่ะ เนี่ยคือปลาเขาก็จะมารวมกัน
เอ๊ะ
เดี๋ยวเราจะเอาอาหารให้ปลานะคะ
เอาเลย
เอาอาหารให้ปลาเลยค่ะ โอ้
แล้ว
เยอะเลย อันนี้คืออาหารที่จะให้ปลานะคะ เมื่อกี้รวม โอ้ย สวยมาก เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวขอขยับมาอีกนิดนึง อ่ะ เสียเอาเลยค่ะ ตรงนี้เลยค่ะ นี่ค่ะอาหารปลาที่นี่ถือว่าเป็นการทำบุญให้น้องปลานะคะ ไม่แพงเลย ยี่สิบบาทค่ะ แต่ไม่รู้ว่าปลาข้างล่างเนี่ย มันคือปลาสายพันธุ์อะไรนะคะ
ปลาพลวง
ฮะ
ปลาพลวง
ปลาพลู ปลาพวง
พลวงพลวง
พวงหรือพลวง
โอ้
โอ้ ปลาพลวงค่ะ
พลวง
เยอะ อ้าว อาหารให้ปลาค่ะ
แล้วที่ถ้ำปากถ้ำมันจะตัวใหญ่และสีดำเพราะมันอยู่แต่ในที่มืด
เดี๋ยวพอออกจากอุทยานแห่งชาติถ้ำปลาของแม่ฮ่องสอนนะคะ แอดมินจะพาไปเที่ยวที่บ้านรักไทยค่ะ
ที่ปากถ้ำมันจะใหญ่กว่านี้แล้วตัวมันจะดำเพราะว่ามันอยู่แต่ในที่มืด
เราก็จะไปดูไร่ชาสวยๆนะคะ ปลาที่นี่เขากินผักด้วยนะคะ เราจะไม่ให้เฉพาะ เอ่อ อาหารที่เป็นเม็ดนะคะ จะมีผักมีผลไม้ค่ะ เป็นการรักษาระบบนิเวศด้วยค่ะ ทำให้แม่น้ำไม่เน่าเสียนะคะ
ปลากินผักด้วยนะคะ
ค่ะ นี่คือชมหน้าทริปนี้นะคะ ที่มาพร้อมกับแอดมินวันนี้ค่ะ
ปลา
เราชวนกันเที่ยว เที่ยวด้วยกันคนละครึ่งตามนโยบายของรัฐบาลปีนี้ออกโครงการมาใหม่ๆให้กับคนไทยเรานะคะ ก็เป็นอะไรที่ก็ดีอะค่ะ ถือว่าเป็นการพักผ่อนด้วยในช่วงวันหยุด
บนสี่หลอก
ปลายสัปดาห์สามวันนี้นะคะ แล้วก็จะเดินผ่านสะพานปลา ไปข้างหน้าค่ะ ก็จะมี มีบ้านไทยใหญ่ มีต้นไม้งอกบนหินนะคะ ต้นไม้งอกบนหิน ไม่เพียงแต่พื้นดินเท่านั้นที่ต้นไม้จะงอกและเจริญเติบโตได้ บนก้อนหินที่มีความชื้น เหมาะสมมากเพียงพอพืชบางชนิดก็สามารถงอกร่างชอนชัยไปตามรอยแตกของหิน เพื่อหาอาหารหล่อเลี้ยงจนมีลำต้นใหญ่ ได้ไม่ต่างจากพืชที่งอกบนพื้นดินค่ะ ก็จะมีเขาจะมีป้ายบอกตลอดทาง เป็นอุทยานที่มีความร่มรื่นพอสมควรค่ะ ถ้าจะให้ดีนะคะ มาในช่วง อากาศเย็นๆฤดูหนาว โอ้ยตรงนี้ก็มี ตรงนี้ก็มีไหนดูสิคะ
ปลานิลปลาตะเพียน
โอ้มีหลายปลา มีเยอะ
อันนี้นิลแน่นอนเลยอันเนี้ยปลานิล
โอ้โห
ปลาจิงโกะก็มี
แน่นอน
เออ ดีนะคะเนี่ย เราแบ่งๆกันเนาะแบ่งให้ตรงนั้นตรงนี้บ้าง
ตะเพียนหางแดง
อุ้ยมีหางแดงด้วย เนี่ยค่ะ
เออมากินผัก ปลานี่มากินผัก
ปลา
ปลานี่มากินผักอ่ะเอาผักพูดมากินอ่ะ ไปหมดละหมดละปลานี่มากินผัก
เดี๋ยว
ตะเพียนหางแดง
เดี๋ยวพอออกจากถ้ำปลาแล้วเราจะ เดินทางต่อย้อนกลับเข้าไปในตัวเมืองของแม่ฮ่องสอนนะคะ
หางสวยมากเลย
เพราะว่า ทางที่เราเที่ยวตอนนี้เราจะเก็บด้านนอกของแม่ฮ่องสอนก่อน คืนนี้แอดมินยังคงพักอยู่ที่แม่ฮ่องสอนอีกหนึ่งคืนค่ะ เมื่อคืนไปเดินถนนคนเดิน ร่มรื่นค่ะ มองไปทางไหนเป็นสีเขียวสวย วันนี้อากาศดี <laughs> อากาศดี อ้าว ผู้ร่วมทีมหันมาหน่อย ร่วมทีมคนนี้คือทีมที่มาเที่ยวกับแอดมินในทริปนี้นะคะ เดี๋ยวแอดมินขอ ยุติ การ ไลฟ์สดตอนนี้ก่อน เดี๋ยวเราจะมาพบกันอีกครั้งหนึ่งที่บ้านรักไทยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ